ขอบคุณลูกค้านะครับ ตัวนี้เป็น M-Vave WP 5G ตัวนี้ผมว่าสัญญาณโอเคเลยนะ ลองมาหลายตัวแล้วตัวอื่นๆที่แพงๆก็มี drop เยอะ แต่ว่าตัวนี้ก็คือคุ้มราคามาก drop คือ drop ย่านแหลมแต่ไม่เยอะมาก แล้วก็มีความเสถียร แล้วก็แบตอึด ผมลองมาหลายตัวผมว่าตัวนี้คุ้มค่ามากเลย ผมลอง test สัญญาณนะว่ามันสะดุดไม่สะดุดยังไง ฝั่งนี้ก็ <coughs> ฝั่งนี้คือต้นทางนะ จะลองเป็นกีตาร์นะครับ จริงๆสามารถใช้กับเบสก็ได้ ก็ขอบคุณนะครับที่อุดหนุน สวัสดีครับ